บรรยากาศกันนะครับ เอฟ ซี น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับคนที่อยู่โซนโจสายเลยนะครับผมติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมานะครับ เอฟ ซี ดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทำบันดาลาทุกท่านทุกคนนะคะพี่อยู่กับซันโจสายเลยนะครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผม จะทำคลิปหดผักหดหญ้ากันนะครับผมที่อยู่กับซันโจสายเลยนะครับผม กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับให้มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับช่วยติดตามคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านราชทุกท่านทุกคนนะครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ